สวัสดี Omsin And Dad
โอ้น้ำติดคอ
แล้วปีคอวันนี้ออมออมอยู่ใน
อุ้ย
เป็นไรวะ
ไฟ
อืม
น้ำมามา
Nuke simulator จำลองอะไรแบบเนี้ย
หมุนฟรีหมุนฟรี
นักเรียนไม่บอกผมไปอือนี่ nuke แม่งโคตรเท่เลยอือ nuke ทองออมคือ nuke อะไร
เริ่มต้น
ผมพ่อได้ little truck อะไรวะเนี่ย ไปเถอะไปยังไง ไปหาหมสมบัติ
เอาเพิ่งเล่นกันนะ
เฮ้ยทำอะไรนี่ เอา
กดกดก็กดดูกดกดดู
อ๋อ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจแล้ว โอเค เข้าใจ เข้าใจ ต้องกดยิงด้วย
ออมออม ออมออมออมเป็นออมออมเป็นผู้เริ่มต้นอ่ะพ่อออมเป็นเริ่มต้นออมยังเริ่มต้นอยู่เลยซื้อไข่
ไป ซื้อไข่ open แม่ง พันคอน
บอกเอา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 สี่พันคอนเอาสี่พันคอนก็ได้นะพ่อไม่พ่อตังเหลือเยอะ
พันคอย พ่อ อ๋อเออใช่ Are you sure ต้อง
ใหญ่ๆ
no ใช่ไหม
อืม
สี่พันคอย สี่พันนี่ไง Open yes sir ได้อะไรมาครับ เปิดตัว Dead Bomb ระเบิดที่แม่งตายกันหมดเลยไปไหนต่อครับ
ไง
อ๋อได้มาตัวหนึ่งได้ common มาตัวหนึ่งตังค์พ่อมีสองพัน
คลิกมี
อ่ะพันแม่งเลย
พ่อคลิกมีพ่อ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งชินนี่ทิมหอมหอม เอ้าทำไมมีได้ตั้งกี่อันเนี่ยเอาทำไมออกไปกี่อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปเปิดไข่ใหญ่สุดโลก
คลิกมีคลิก auto auto ทำไมเอ้ยไปไหนมันไปไหนลูกพ่อไปไหนล่ะลูกพ่อมันยิงอ๋อ
กดที่เพื่อยิง
ลูกพ่อมันยิงไอ้นี่เหรอ
อืมมันมันคือมันมันคือออโต้
มันยิงไออะไรวะพวกนี้โอ้โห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 ครับ
พ่อครับพ่อพ่อไม่เก็บตังค์เหรอ
มันเหมือนฐานทัพอ่ะมันเหมือนฐานทัพของ เออเออไปยิงเลยลูกพ่อลูกลูกพ่อไปยิงเลยลูกพ่อเออยิงไอ้นี่เลยยิงไอ้ใบพัดหาเหวนี่เลยแจ๋วแจ๋วมากแจ๋วมากยิงนี่เลยลูกพ่อยิงอะไรก็ไม่รู้ลูกพ่อ
ยิงกล่อง
โอ้ได้ตังค์มาหมื่นแล้วออมแล้วเราก็ไปยิงเลยลูกพ่อรถไถ
ออกไม่ได้
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแบบนี้
พ่อ
ครับ
มัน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 ซื้อมันซื้อด่านไปด้วยนะมันซื้อด่านไปได้
อ๋อซื้อด่าน ซื้อประจานอื่นเหรอ
เออแล้ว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 เราเราสามารถซื้อนิวเคลียร์ได้พ่อซื้อนิวเคลียร์ที่ไข่นิวเคลียร์มันจะกดล็อกปลดล็อกตามเวลค่ะเขาพูดจริง
ทำไง อ๋อ ไหนสอนพ่อหน่อย ซื้อด่านอื่นยังไง
เป็นไงไปไปตรงด่านอื่น ไปตรงเขียนว่าห้าหมื่น
อ๋อพ่อรู้แล้วอ๋อคล้ายๆอ่า
เอลิเวเตอร์
ที่เราลากชักโครกอ่ะ แล้วก็พอเก็บได้แล้วก็ ห้าหมื่นคอย พอเราเก็บได้แล้วเราก็ไป อายุชัวไปครับโอ้โหเปิดประตูไปแล้วไป
ป่าไปแล้วของอ่ะเนี่ยเอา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 ไปเปิดได้มาพ่อ
แล้วเราจะกลับไปซื้อนุก
พ่อลองไปเปิดได้มา
เปิดได้มา อ๋อได้ Fat Bomb Fat Man มา
พ่อพ่อดวง
โคตรเท่เลย ได้ rare item ด้วยโอ้โห ได้ rare rookie ด้วย
พ่อครับพ่อ
ครับ
ไอ้ไอ้คือระเบิดอะไร อันอันใหญ่เนี่ย
โอ้โห
อันครับ
ไม่รู้สิไหนโอ้โหระเบิดอ้วนมากเลย
อะไรอะไรมันอ่านว่าอะไร
มันอ่านว่า T E M P S E มันเป็นชื่อย่อ ทำไมแป๊บเดียวพังเลยไอ้ไอ้ไอ้ใหญ่ๆอ่ะเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของเรา
อ๋อ มันมันแรงมันแรง
โอ้โหของพ่อไม่พังเลย
มันมีอันนึงที่มันเป็นแฟตแมนพ่อรู้ไหม
Fat Man ใช่เป็น Fat Man แล้วพ่อจะไปซื้อระเบิดต้องกลับไปที่แรกเหรอ
teleport ไปได้ที่เกือบพ่อ
อ๋อมี teleport ซ้ายมือโอเค คูณห้าลูกพ่อยิงมันคูณห้า ก็เหมือนเราปั้นสัตว์เลี้ยงนั่นแหละทำให้สัตว์เลี้ยงเราเก่งแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นนิวเคลียร์ ได้ได้อุปกรณ์อะไรมา อะไรนี่ไอ้เครื่องชมพูนี่อะไร Player Upgrade
อัปเกรด อัปเกรดระเบิดไง
อ๋อต้องใช้ Robux แน่เลย
เออเออใช้ใช้เพชร
อ๋อใช้เพชร
เอารถถังมารถถัง
ก็ทางใครวะ
กดกดกดยิงเลย มันมันจะโจมตีเราด้วย มันโจมตีเราด้วยพ่อ
แล้วแล้วตัวเราตายไหม
ตาย
ตายเลยเหรอ
อืม
ลองดู
เรียกรถรถรถ
ลองดู
บอกไง เออ
ไอฉลามเอาพ่อได้ฉลามมาจากไหน
นะ
เนี่ย เนี่ย
ไทเกอร์
เออเสือมาจากไหนไทเกอร์ ห้าสิบ
ค่ะค่ะ ทุกกล่องมันมันมัน เออทุกกล่องมัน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 จะมีเออ นิวเคลียร์อยู่ก็
อ๋อ ไปลูกพ่อไปฆ่ามัน
Auto auto นี่โคตรดีเลย
อืมใช่ครับ
มันมันซื้ออัตโนมัติ
พอมีแสนแล้วพ่อขอกลับไปซื้อก่อน
ซื้ออะไร
ซื้อ
ไม่ต้องเดิน
มีอะไรให้ซื้อบ้าง
เอดิสัน
ซิตี้ แสนห้าซื้อแสนห้าสักอัน ได้เลยครับ
Three by three and a four by four
มาร์คริกอะไรเนี่ย
ได้เยี่ยม สิบเปอร์เซ็นต์
เอ้าอยู่ๆก็ได้นี่มา
มูฟเยี่ยม อะไร
อยู่ก็ได้นุกสี่เก้ามาอันหนึ่ง
ดีไหม
ก็แรงอยู่นะ
พ่อพ่อได้ตั๋วเมกามาหนึ่ง
ครับ ส่วนไม่กล้าใช้ทำอะไรได้
มันมันเอามันมันปลดล็อกนุกอันใหญ่
แล้วแล้วนุกพวกนี้เราจะลบทิ้งได้ไหมเนี่ย
ได้ ก็
ลบไหนวะ
กด
อ๋ออ๋อเห็นแล้วลบถังขยะ ลบไปให้หมดเลย มันไม่จำเป็น
delete
อันนี้ด้วย ไม่ใช่ขอโทษที
ลบ ไม่จำเป็น
ใช่ ไปเลยเพื่อน เอาทำไม
มัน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 มีการประหยัดแล้วก็
อ๋อ อยู่ข้างบน เคลม เคม เคม เคม
ไอ้รอเวลาเออพ่อพ่ออ่ะอ่ะเหยียบนี้เลย มันจะได้ตังค์เป็นวู้พ่อได้ตังค์เยอะอยู่นะเนี่ย พ่อเคลมอันนี้ก่อน เดี๋ยวพ่อพ่อได้ตังค์มา
สองแสน
เยอะ สองแสนอ่ะ เคลมได้สองหมื่นล้านอ่ะ
อ๋อ อ๋อยี่สิบสองล้าน โอ้โห ยี่สิบสองล้านแล้วเหรอ
เอาเคลมอะ
หกหมื่นไปแบบนี้ดีกว่า
แบบเออ แบบเอออเมริกาที่สู้กับเออ
เออ อเมริกันสู้กับอะไรวะ
เออเวียดนาม
เออสงครามเวียดนาม ใช่ ใช่
อันนี้สงครามเวียดนามไหม
ใช่ คนเราเยอะๆเมกะ เมกะ อันนี้ไปทำอะไร อ๋อ ตั๋วเมกะ ห้าสิบเหรอ นี่คือ lucky box อันนี้คือ pocket merchant เหรอ ไม่รู้อะไร
จริงนะ
ครับ สามแสน ไปด่านนี้ก็สามแสนนะ จะได้ไปซื้อดุกที่แพงๆ
พ่อ
ครับ
มัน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 ไม่นุ๊ก ด่านนี้มันไม่นุ๊กถ้าจะซื้อมันต้องมันต้องที่เดียว
ฮะ
noob shop
ใช่ ซื้อที่นุกช็อป
พ่อว่าซื้อ noob shop ไหม
เดี๋ยว ตังค์หมดแล้ว
อีกทีตรงไหนวะ ติดก็สิ
ไป กลับมายิงอันเก่าก่อนเพื่อน
พ่ออมอมปิดเสียงนะ
ครับ
มองไม่เห็นนิวเคลียร์พ่อเลย
setting อะ setting อะแล้วก็เลือกปิด
มองมองไม่เห็นนิวเคลียร์พ่อ
อันไหน
นิวเคลียร์พ่ออยู่
อ๋อเรียกกลับมาแล้วนี่ไง
ไม่นิวเคลียร์ออมมันกลับมาเร็วของพ่อ
เออพ่อไม่เข้าใจ
ต้องอัปเกรดมันไง
ใช่
เพราะเราออมสามารถยิงแบบมือถือแบบรวดเร็ว
โอ้ก็ก็มาแดงเนี่ยก็มาแรงเนี่ยพอมัน
ป้า ตอมยิงช่วยพ่อได้เงินไหม
ได้
พ่อได้เงินหน่อยเหรอได้สามบาท หวายได้สาม
ได้เยอะอยู่
เอานึกว่าพ่อได้สามบาท
โหนุกออมนี่เป็นเครื่องบินแล้วไม่ใช่นุกละ
ทำไม ทำไม
เท่มาก level up ยังเป็น novice แล้วพอเป็น novice แล้ว novice
โงอีกแล้ว
เอาทัน
ฮะ ตัวอะไร
novice น่าจะเป็นว่าเริ่มต้นอะไรสักอย่างนี่แหละ novice แต่ว่าเก่งกว่า noob อยู่
แล้วออมพ่อออม
พอเป็น เลขตำนานละ
ประมาณ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูกัน สามสิบแรงแรงอยู่แรงอยู่
อ้าว
อันนี้ลบทิ้งไปขวางทาง
อ้าวนี่มันนี่มันอันใหม่
เออขอโทษที ต้องถอนออกไม่ใช่ cancel ก่อน ถอดออกแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป
<laughs> พ่อเกือบจะลบทิ้งอันใหม่แล้ว
เออ
ไม่พ่อเกือบจะลบทิ้งอันใหม่
เออพ่อพ่อหลงพ่อหลงขอโทษโทษทีขอโทษที ไป player up upgrade กัน นี่ player upgrade อยู่นี่ เราเราก็ up speed แล้ว up
เนี่ยมันมันถ้าเราฆ่าฆ่าทุกอย่างได้เราเราจะได้นี้
ดูดเงิน อ๋อ nuke ร้อยยี่สิบ
เออ
up ความเร็ว up damage extra store อ๋อเพิ่ม จำนวน nuke
มันคือรางวัลมันคือรางวัลของเราอ่ะ
อ้าวตังหมด
เต็ม
ตังหมดละไม่ตังหมดตังหมดเออเหรียญหมดไอเพชรหมด
เก็บตังค์ด้านหนึ่งพ่อว่าจะ
เดี๋ยวดูดิ มี ห้าสิบเคก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ฆ่าได้สบายแล้วไอเนี่ยไอรถถังปัญญาอ่อนเนี่ยตูมว้า ว้า ว้า
อะไร มันยาวอ่อนไง
<laughs> ก็ทำเสียงที่แม่ชอบทำกันไงว้า ว้าไปดีกว่าไปดีกว่า โคตรเบื่อเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้แมปพวกเนี้ย
เอ๊ะใช่ไหมครับเอ๊ะ
แอะ
เอ๊ะมันยาวอ่อน
ต้ม ได้เพชรมาสี่แสน
พ่อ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 ดูนิวนิวเคลียร์เลย
ดูอะไรดูอะไรดูเคียวออมเป็นยังไง โอ้โบนัส
พ่อ ออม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 มีนิวเคลียร์ลูกหน้าแมว
ยิงพีระมิดชาวอียิปต์จะว่าอะไรเราเนี่ย
ไม่ว่าหรอก
เนี่ยว่า
ตัวผี
ตายซะเถอะไอ้หนู เอา random ตูมได้เพชรมาอีกแปดแสน ตายเถอะสฟิงมึงตูม
จัดโกโก้ขี้
โกโก้ขี้
โอ้ขัน
ตูม ตูม ตอนนี้กำลังต้องการเพชรเอาเพชรไปทำอะไร
พุ่งจัดโกขัน
ทำ rainbow machine ได้ไหม rainbow machine
โอ้ทำได้
ไม่ทำหรอกเสียดายของไปลงลงเรือน้ำกัน
แต่ก็ โอ้โอ้ อมอม
ใครยิงคือ teleport ไอ้พวกนี้เหรอเพราะนัดเดียวจอดอ้าวไม่เห็นจอดว่ะ
สลีปูว่ะสลีปู อมอม
เอา จอดนัดเดียวจอดระเบิดอ่ะตูมครับครับครับ
พ่อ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  พ่อครับพ่อทำเสียงแบบ
บุ้ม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 เสียงอยู่ในน้ำบ้าเอ้ยหายใจไม่ออก
ทำทำเสียงแบบมีน้ำอ่ะทำ
โอเคได้ทำเสียงอยู่นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
ไปต่อไปต่อไปต่อเราจะไม่หยุดแค่ตรงนี้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหจะจบ
เอ๊ะ หายใจไม่ออกตายเพราะแตก
โอ้ ย
สามสิบ เอ็ม มีครับไปเลยครับสามสิบ เอ็ม มีก็ไปเลยไปสิ
ไป
ไปที่เอา
อมห้าล้านจุดห้าล้านเองแล้ว
ไป teleport กัน test land test land test lab สามสิบสาม แล้วไงต่อเนี่ยอ๋อจากเรือน้ำขึ้นมาแล้วก็ โอ้ยเฮ้ยรถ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 ทหารเกือบชนเรา ไปได้ตังค์เยอะดีนะจ๊ะ เฮ้ยทำลาย stealth ได้ด้วยเหรอ โอ้ยสามร้อยคอนไม่ไหวหรอกว่ะ กดอะไรนะกด auto auto สามร้อยคอนไม่ไหวหรอกว่ะออม เยอะไป สามร้อยล้านคอนโอ้โห
พ่อได้พ่อได้แหละ
ฮะพอได้เจ็ดแสนที่พอได้เจ็ดล้านเอง
สามร้อยล้านพ่อเอาไปได้แล้วนะ
แล้วแล้วออมไปได้ยังอ๋อไปได้แล้วเหรอ โอ้ volcano volcano
ตอมรอพ่อเนี่ย อมอมรอพ่อเนี่ย
โอ้โหเครื่องบินไอ้นิวเคลียร์พ่อยิงเครื่องบินไม่เข้าเลย แล้วนี้จะได้ตังค์ไหมล่ะเนี่ย
อมยิงเข้าอ่ะ
เหรอพังไหมโอ้โห นิวเคลียร์ออมแม่งแรงมากยิงรถถังยังไม่เข้าเลย เอ้าไปยิงอื่นเถอะหนู
แล้วแล้วถังในซิตี้อ่ะว่ะ
ใช่ มามาถึงด่าน volcano แล้ว โอ้โห ตาย
จะง้องหมดจะง้อง วายไม่น้องเร็วไม่น้องเร็ว เหลือนิดเดียวแล้วโอ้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  โอ้ พ่อเรื่องรู้นิดเดียวแล้ว
อืม
ต้องช่วยข้า ข้าไปมันก็มีอะไร
ตาย ก็ไม่เห็นได้อะไร
อะโวคาโดเดเม็กซิโก มาดูด่านต่อไปให้หน่อยเท่าไหร่ด่านต่อไป
พันล้าน
หน้าค้างเลย
พันล้าน เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนดู มีด่าน moon อีก ด่าน moon ก็มีเยอะ future เป็น robot เนี่ย future แล้วก็อนิเมะโอลาก่อนแล้วพบกันนะครับ